สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ภูมิใจที่สุดครับที่ได้มีโอกาสนั่งพูดคุย กับสภาคนตัวเล็กนะครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปัญหาของพวกเราหลากหลายครับ มีอะไรมากมายที่เป็นความทุกข์ยากของพี่น้องคนตัวเล็กครับเราเสียโอกาสขาดโอกาสนะครับ เรื่องที่หนึ่งที่นำมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือ เราเองนะครับ ไม่มีสิทธิในที่ดินทำกินที่เราอยู่ นะครับหลายคนถูก หมายศาลนะครับถูกคดีความนะครับ อยู่ในเขตป่ามั่งนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเราต้องทำมาหากินนี่ครับต้องดิ้นรนนะครับการถูกจับไปมั่งนะครับถูกดำเนินคดีถูก ลุกหลาย แล้วก็มีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังเช้าทีนะครับเช้าทีมีแต่เพียงที่บ้านหนึ่งหลังนะครับมีเนื้อที่พอได้ยกบ้านหลังเดียวนี่ครับไม่มีที่ทำกินนะครับต้องทำงานจ้างนะครับกรีดยางจ้างมั่งรับจ้าง แต่งปาล์มรับจ้างทำงานตัวไปรับจ้างก่อสร้างแต่ที่ดินทำกินไม่มีครับ ก็มีการพูดคุยกันว่าที่ดิน มีนะไล่หมื่นรายครับไล่ล้านรายที่อยู่ในสิทธิ์ครอบครองของรัฐนี่ครับที่ไปทำสนามกอล์ฟมั่งไปทำอะไรต่ออะไรนี่ครับถ้าเรามาจัดสรรปันส่วนนะครับทำเป็นรูปแบบของนิคมสหกรณ์ให้พี่น้องเข้าไป แบ่งมีสิทธิ์ทำกินน่าจะดีไหมครับ ทีนี้เรื่องที่สองก็คือปัญหาในวันนี้เรื่องของราคาผลผลิตนะครับ ยางลงมาโลละ4 บาท นะครับเวลาขึ้นขึ้นทีละนิดเวลาลงวูบเดียวราคาปาล์มก็เหมือนเราไม่มีหลักประกันได้เลย นะครับในขณะที่ราคา ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วไม่ลง นะครับแล้วก็ขาครองชีพนะครับมันแพงขึ้นทุกวัน นะครับเราเองรายได้ก็เท่าเดิมนะครับวันนี้ปัญหาเรื่องลูกปัญหายาเสพติดนะครับปัญหาสังคมรุมราวกับผมเองพี่น้องคนตัวเล็กได้เหลือกนะครับได้เป็นประธานนะครับเหลือเป็นประธานเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็สนับสนุนผมนะครับไอ้เข้าทูสภานะครับลงในนามพรรคไทยสร้างไทยนะครับในเขตเลือกตั้งถุงใหญ่ชาวว่างปีปูนธรรมนาราบางขั้นใจนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับพี่น้องครับ